สวัสดีจ้าทุกคนจ้า ตอนนี้ได้เวลากลับบ้านแล้วนะคะ ตื่นขึ้นมาตอนเช้านะคะ ก็ต้องมาเซลฟี่ก่อนนะคะ ตื่นขึ้นมานะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงสดชื่นแจ่มใส ทำกิจการอันใดประการใดขอให้เจริญรุ่งเรืองเฮงเฮงรวยรวยนะคะ มานะคะ มาไปเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านด้วยกันกับน้องนางค่ะ ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะ วันนี้อุณหภูมิก็ไม่มากไม่น้อยละค่ะ อุณหภูมิติดบวกนะคะ 8 องศาค่ะ ท้องฟ้าอึมครึมนะคะ ยังไม่เห็นมีพระอาทิตย์ทอแสงออกมาเท่าไหร่ มองไปทางผ่านหน้าต่างนะคะ ไม่เห็นพระอาทิตย์ทอแสงเลยนะคะ วันนี้อากาศทั้งหนาวและเย็นนะคะ อย่างไรก็อย่าลืมสวมเสื้อผ้าให้หนาๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ เตรียมผ้าพันคอด้วยนะคะ ใครชอบสีไหนแบบไหนก็จัดเลยนะคะ น้องนางเป็นคนชอบสีแดงค่ะ ก็จัดสีแดงเลยนะคะ มานะคะ มาเติมพลังบวกให้ตัวเองค่ะ ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นนะคะ ตอนนี้ขอเติมพลังบวกให้เต็มพลังแห่งหัวใจก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นค่ะ เติมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แจกรอยยิ้มด้วยค่ะ เติมพลังบวกแห่งด้านความยิ้ม ความสวย ความงาม เช็คสุขภาพร่างกายให้สดชื่นแจ่มใสนะคะ น้องนางนะเป็นคนชอบกล้องค่ะ ตื่นขึ้นมาก็ต้องเซลฟี่ก่อนนะคะ แจกรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันนะคะ เติมพลังบวกค่ะ ก่อนที่จะไปเติมพลังบวกให้คนอื่นนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ตื่นขึ้นมาเราก็ต้องมาบอกรักทุกคนค่ะ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ คิดถึงทุกๆคนค่ะ แจกหัวใจไปให้ทุกๆคนนะคะ อย่าลืมค่ะ แจกหัวใจมาให้น้องนางด้วยนะคะ น้องนางก็แจกไปให้ทุกคนแล้วค่ะ เติมพลังบวกไปให้ทุกคนแล้วค่ะ แจกรอยยิ้มไปทุกคน ขอให้ทุกคนยิ้มกลับมาให้น้องนางเช่นกันนะคะ รักค่ะ คิดถึงนะคะ อยู่แห่งหนตำบลใดก็ฝากความรักไปหา อยู่แห่งหนตำบลใดก็ฝากความคิดถึงไปหา อยู่บนขั้วโลกที่ไหนก็ตามนะ ฝากความคิดถึงไปหาค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกๆคนนะคะ อย่าลืมใส่ใจดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องใหญ่นะคะ ถ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายก็จะสดชื่นแจ่มใสเบิกบานค่ะ หน้าก็จะสวยใสมีออร่านะคะ สามารถแจกรอยยิ้มให้ซึ่งกันและกันนะคะ ถ้าสุขภาพร่างกายไม่ดีก็จะบ่งบอกไปทางใบหน้าไงคะ แต่สุขภาพร่างกายสดชื่นแจ่มใส หน้าก็ใส หน้าก็สวย ตาก็ปิ๊ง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  <laughs> ฝากความคิดถึงไปหาทุกคน รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ตื่นขึ้นมาทุกๆวันเราก็ต้องมาบ่งบอกถึงความรักความคิดถึงไปหาซึ่งกันและกันสิคะ เป็นมิตรสัมพันธ์ไมตรีที่ดีงามค่ะ มาเติมพลังบวกค่ะ มาแจกรอยยิ้ม มาส่งความสุขให้ซึ่งกันและกันไงคะ วันนี้ค่ะ ดูสิคะ พาชมบรรยากาศนะคะ ท้องฟ้านะคะ อึมครึมเลยนะคะ มองผ่านประตูมองผ่านหน้าต่างออกไป ยังไม่เห็นมีพระอาทิตย์ทอแสงเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ต้องสวมเสื้อผ้าให้หนาๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นไงคะ อย่าลืมนะจ๊ะ รักษาสุขภาพตัวเองให้ดีๆค่ะ อุณหภูมิก็ไม่มากไม่น้อยแล้วค่ะ วันนี้ติดบวก 8 องศาค่ะ ทั้งหนาวและเย็นนะคะ ใครเดินไปเดินมาก็ต้องสวมเสื้อผ้าให้หนาๆ เพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนะจ๊ะ รักทุกคนละค่ะ รักมากๆด้วยนะคะ คิดถึงมากๆด้วยละค่ะ มานะคะ ใครมีสิ่งไหนดีๆ ก็มาแบ่งปันซึ่งกันและกันนะคะ ดินฟ้าอากาศนะคะ อยู่ที่ไหนก็บ่งบอกกันด้วยนะคะ อุณหภูมิเป็นยังไงมั่งคะ ทางนี้ค่ะ บนขั้วโลกเหนือของประเทศสวีเดน ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน วันนี้ขณะนี้อุณหภูมินะคะ ติดบวก 8 องศานะคะ คนชอบไลฟ์สด คนชอบโลกออนไลน์ค่ะ สื่อสารด้านทางอินเทอร์เน็ตโลกออนไลน์นะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะ มองบ่งบอกผ่านไปทางโลกออนไลน์ ฝากความคิดถึงไปหากันทางโลกออนไลน์นะคะ อย่าลืมนะคะ รักค่ะ รักค่ะ คิดถึง คิดถึงนะคะ